สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอของ iPhone นะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone SE สอง นะคะ เปลี่ยนหน้าจอ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็เสียงภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ส่วนนี้ด้านบน ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะทัชสกรีน อันนี้ทัชสกรีนได้นะคะ ทัชไม่หลุดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีเดพิเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ
คนนี้ เอ ซี ป่ะ
คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ ดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ
อืม
นี่นะคะ
ถามว่าเขารอเขารอ
แล้วก็สัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เนี่ย
หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
สายเก่าเขาเอากลับไปแล้วใช่ไหม
นี่นะคะ
เดี๋ยวพอเขามาปุ๊บเนี่ยให้ป้าเขาลองสายเดิมเลย
นะคะ
มีแถมสายเขาเลย เออแถมสายเขาอีกจะเปลี่ยน โอ้โหเปลี่ยนหัวให้เขาดีกว่า
นะคะ
มันมันมีแต่สาย
นี่นะคะ
หัวเนาะ เอาไปเลย แถมให้ชุดนึงไปเลย ว่าตัวนั้นมันแรงแบบไม่งั้น
โอเค
หัวที่มาเนี่ย
ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ iPhone SE สอง นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ป้าแกมาซื้อแสงตาสวยมาก
ใกล้จะเลิกงานแล้ว
บอกเขาว่า